โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะผม วันนี้ผมจะมาพูด ถึงเรื่องการเก็บรูบี้นะผม แต่ว่าอันเนี้ย มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเพิ่งทำพักหลังๆนะคุณผู้ชมคือตั้งแต่ที่ผมเล่นมาเนี่ย ไม่เคยทำเลยดีกว่า ถึงทำก็ทำน้อยมากๆนะผมเพราะว่าณตอนนั้นที่ผมเล่นอะคือมันยังไม่ได้แบบว่า เป็นที่รู้กันในวงกว้างสักเท่าไหร่นะผมแต่ว่าวันนี้ก็คือจะมาพูดถึงประเด็นการ หารูบี้เพิ่มแล้วก็การเก็บรูบี้นะผม แต่ว่าวันนี้หัวข้อหลักมันอยู่ที่การ ส่งค่า F นะผมค่า F คืออะไรค่า F คือ เหมือนค่าความสนิทอะคุณผู้ชมถ้าในเกมอื่นๆนะแต่ว่าในเกมเนี่ยคือ ส่งค่า F เนี่ยคือเราต้อง ใช้เพื่อนนะผม ซึ่งเพื่อนเนี่ยคือเราก็ไปเอาแบบขอเลข ID แบบคนในกลุ่มอย่างเงี้ยมาแอดแล้วเราก็ มาส่งค่า F ก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมจะ ยกตัวอย่างให้ดูว่าค่า F หน้าตามันเป็นแบบไหนนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่า หน้าตามันเป็นยังไงนะคุณผู้ชมอ่ะโอเคนี่นะผมช่วยเหลือ F ไอ้พวกค่า F เนี่ยคือมันจะเก็บได้ทั้งหมดสูงสุดที่ 3,000 นะผมซึ่งอันเนี้ยมันไม่จำกัดนะว่าวันหนึ่งเราจะส่งได้กี่คนแต่ว่า ตามเพื่อนที่เรามีเลยถ้าเรามีเพื่อนเยอะเราก็ส่งได้เยอะถ้ามีเพื่อนน้อยก็ส่งได้น้อยอ่ะอย่าง ID เนี่ยผมมีทั้งหมด45 คนเดี๋ยวผมจะแบบส่งนิดๆหน่อยๆแล้วกันว่า มันจะได้เท่าไหร่อ่ะเนี่ยก็จะได้20นะคุณผู้ชมคืออันเนี้ย มันไม่ใช่ทริคหรือมันไม่ใช่เคล็ดลับอะไรนะอะไรเลยนะคุณผู้ชมคือ ID ดองป้ายเหลืองเวล3ก็สามารถทำได้ ID ฐาน10ป้ายเหลืองก็สามารถทำได้ทุกป้ายเลยนะผมอันนี้ไม่ได้จำกัดป้ายคือมันอยู่ที่ว่าเรามีเพื่อนเยอะแค่ไหนนะผมอ่ะอันนี้คือ วิธีการหารูบี้อีกหนึ่งอย่างที่ผมเพิ่งมาทำทีหลังเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่า มันต้องใช้อะไรบ้างอ่ะแต่ว่าตอนนี้คือหลักๆเลยคือเราต้องมีค่า F ก่อนอ่ะเนี่ย เราก็ส่งไปนะผมคุณผู้ชมส่งไปเรื่อยๆนะผมอ่ะ พอเราส่งเสร็จใช่ไหมมันจะมาอยู่ใน กล่องของขวัญ นี่แล้วมันจะมาอยู่คะแนนมิตรภาพเนี่ยแหละที่ผมบอกว่ามันเหมือนค่าความสนิทอ่ะ ซึ่งไอหินไม่ใช่หินดิพวกไอ ค่า F พวกเนี้ยคือคนส่วนใหญ่อ่ะเขาจะ เอามาสุ่มหาไอพวกตัวแบบนี้คุณผู้ชมนี่ ไอพวกตัวแบบ5ดาว6ดาวธรรมดาอะไรประมาณเนี้ยแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้ ตัว4ดาวกับ5ดาว แล้วก็ พวกตัว6ดาวหรือ7ดาวเนี่ยมันค่อนข้าง ใช้กบ ประมาณกบแดงอะ4ตัวซึ่งเดี๋ยวผมจะไปบอกว่าถ้าใครจะแบบอัพตัวพวกเนี้ยแล้วแบบว่ามีแต้มอันเนี้ยเหลือแล้วแบบไม่ได้ใช้แบบ ID ผมอย่างเงี้ย ก็เอาไปทำอย่างนี้ได้เพราะว่า ID นี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอา หินม่วงกิวเนี่ยไปทำอะไรแล้วนะคุณผู้ชมอ่ะ เดี๋ยวผมมาสุ่มให้ดูนะครับคือ การที่เราจะ หารูบี้เนี่ยคือมันคือการที่เราต้องสุ่มค่า F พวกนี้แหละ เอาตัวซ้ำๆมายัดกันคุณผู้ชมแต่ว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งคือ ไม่ต้องเอาตัวซ้ำมายัดกันก็ได้แต่ว่าให้เราไปหากบพวกเนี้ยมายัด อันเนี้ยกบมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้แต่แค่ว่ามันจะเป็น4กับ5ดาว คือมันจะสุ่มนะคุณผู้ชมว่าเราจะได้ตัว2ดาว3ดาว4ดาว5ดาว6ดาว7ดาวอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะสักตัวหนึ่งไม่แน่ใจว่ากบมีไหมถ้ากบไม่มีเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดู แสดงว่ากบไม่มีนะผม โอเค นี่นะผมอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะเอาเพชรม่วงกิวเนี่ยไปทำอะไรก็ มาทำตามผมได้เลยนะคุณผู้ชมคือให้เราเข้ามาที่กิวแล้วกดที่เพชร เนี่ยแล้วเราจะเห็นหีบซูเปอร์ลีโอนาร์ด4-6 ดาวคือเราสามารถ เอามาซื้อได้นะคุณผู้ชมคือมันจะสุ่มทั้งหมด1ตัว จะสุ่มตั้งแต่กบ4ดาวถึง6ดาวนะผมเดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลย เนี่ยผมก็ได้กบ6ดาวมาคืออันเนี้ย มันไวกว่าการที่เราแบบส่งค่า F ทุกวันแล้วก็เอาไปหมุนทุกวันเพื่อเอาตัวซ้ำมาอัพกันนะผมแต่ว่าอันนั้นอะ คือในกรณีที่เราทำแบบเหมือน ID ดองอะเหมือนหารูบี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ID ใครที่แบบว่าเล่นไปไกลแล้วไม่รู้เอาเพชรม่วงคิวไปทำอะไรก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่หารูบี้ได้ง่ายที่สุดแล้วคุณผู้ชม คือเผื่อผู้เล่นใหม่ที่มาดูคลิปเนี่ยคือสามารถเอาไปทำตามได้นะคุณผู้ชมคือมัน เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบว่าไม่ได้กินเวลาชีวิตเรามากแล้วก็ไม่ได้กินเวลาการเล่น ID เรามากแต่ว่า ผลตอบแทนเนี่ยคือมันได้รูบี้และก็มีอีกอย่างหนึ่งคือค่าศักยภาพของ ID เราอ่ะมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วย โอเคเดี๋ยวผมซื้อประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมไปอัพให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวอีกกล่องนี้กล่องสุดท้ายเลย ผมชั่งใจอยู่นะมากว่า ทำคลิปนี้ออกมาจะทำมาในรูปแบบไหนนะผมเพราะว่าตัวผมเองอ่ะก็ไม่ได้หมายความว่า ทำมาตั้งนานแล้วแล้วเพิ่งมาอัดคลิปนะแต่ว่า เพิ่งทำแบบจริงๆจังๆได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์ก่อนเองคุณผู้ชมคือไม่นับแบบ ไอ้พวกกิจกรรมก่อนๆที่แจกตั๋วแบบไปสุ่มตัว8ดาวธรรมดาอะไรเงี้ยและอันนั้นผมเห็นแบบ ตัวมันเยอะและแบบซ้ำๆกันเยอะเงี้ยแล้วผมก็มาอัพแต่ว่าไอ้พวกตัว 4-5 ดาวเนี่ย ผมก็ทำมานานแล้วแหละแต่ไม่ได้ทำแบบจริงๆจังๆนะคุณผู้ชม อันนี้คือผมบวกไว้แล้ว โอเค คือขั้นตอนนี้มันค่อนข้างยุ่งยากอย่างหนึ่งคือเราต้องหาตัวมาอัพมัน เนี่ยอย่างตัว3ดาวผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วโอ้แต่ว่าไม่น่าไหวว่ะเพื่อน โห อันเนี้ยเห็นไหมคืออันเนี้ย คือผมทำไว้แล้วนะคุณผู้ชม คือไอ้ตัวพวกเนี้ยที่เราทำไว้แล้วว่าคือเราสามารถ เอามันไปย่อยก็ได้นะคุณผู้ชมหรือว่า เอามันไปอัพแบบพวกตัวละครที่เราแบบขาดเวลเนี่ยแต่ว่า รูบี้ในห้องสมุดสะสมคือมันจะไม่หายนะคุณผู้ชม โหย ข้ามเดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยว เอาตัวไหนจะดี นี่แล้วกัน โอเค นี่แหละสำหรับผมคือตอนนี้ผมแค่ค่อนข้างหาตัวอัพมันยากนะขนาดแบบอัพวันที่มันอัพเลเวลคูณ2อะไรเงี้ยมันก็ยังยากอยู่ดี แล้วก็พอเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมให้เรามาดูในสมุดสะสมอันเนี้ยคือ มันไม่จำกัดว่าเราจะแบบรับเลยไหมหรือแบบว่าเราจะดองไว้เยอะๆเหมือนผมเนี่ยผมก็ดองไว้เยอะไอ้พวกเนี้ยผมขอไม่นับนะคุณผู้ชมขอข้ามไปแล้วกันเพราะว่า ผมตั้งใจที่จะดองเลยไม่ได้รับเนาะไอ้พวกตัวนี้ ก็ให้เรามาดูที่ฟิลเตอร์นะผมแล้วก็กดเลือกเป็น Ranger 4ดาว อันนี้ก็หน้าตาประมาณนี้นะคุณผู้ชมที่ผม ทำไว้แล้วก็ไม่ได้รับเลยเพราะว่าดองไว้ นี่ อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งอย่างที่หารูบี้ได้ง่ายสุดแล้วนะคุณผู้ชมคือ สายฟรีก็ทำกันสายเติมก็ทำก็ได้ นี่แหละรูบี้ฟรีคือถ้าเรากดรับเนี่ยตัวละ5รูบี้แล้วถ้าแบบว่า เราขยันทำขยันดองเนี่ยคุณผู้ชมก็คิดเอาว่าเป็น100รูบี้แน่นอนอย่าง ID เนี่ยที่ผมให้คุณผู้ชมดู คือผมแบบไม่ได้นับเป็นจริงเป็นจังหรอกแต่ว่า ผมว่าน่าจะมีสัก200-300 B แน่ๆ อันนี้คือแค่ตัว4ดาวนะเดี๋ยวผมให้ดูตัว5ดาวโอเค มีประมาณนี้นะผมจริงๆถามว่าสามารถทำได้หมดเลยไหมไอตัวที่แบบมันขึ้นที่ผมมีคือผมสามารถทำได้นะคุณผู้ชมแค่เอาเพชรม่วงไปซื้อแต่ว่า ไม่มีเวลานั่นเองนะผมคือแบบจะทำจริงๆก็ต่อเมื่อตัวเองว่างอ่ะถึงมาทำเพราะว่า สำหรับผมนะอันเนี้ย มันก็ค่อนข้างกินเวลาอยู่เพราะว่า ตัวผมเองอ่ะเล่นหลาย ID แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัว6ดาวเนี่ยเห็นไหม เหมือนที่ผมเปิดไว้ให้คุณผู้ชมดูเมื่อกี้เนี่ยมันก็มีขึ้นมานะผม แต่ส่วนในตัวนี้คือผมเอาไปอัพบ้างเอาไปย่อยบ้างอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ขึ้นเนาะ โอเค7ดาวไม่แน่ใจว่ามีไหม โอเค7ดาวไม่มีนะคุณผู้ชม ก็นั่นแหละแต่ว่าหลักๆคืออย่างที่ผมบอกว่าคนส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้พวก Ranger 4กับ5ดาวแล้วก็แบบไอ้พวกตัว3ดาว2ดาวเนี้ยถ้าแบบว่าใครเปิดกาชา F บ่อยๆเนี่ยคือมันจะได้ซ้ำๆซ้ำๆแล้วมันก็จะมีไอ้พวกแบบเป็นสะสมแบบเป็นคอลเลกชันนะคุณผู้ชมอันนี้คือเราก็ ได้จากการที่ เปิดกาชา F นั่นแหละ ผมจะพูดกาชาไม่ใช่กาชา F นั่นแหละ อันเนี้ยเห็นไหม พิเศษก็คือถ้าเราได้รับ ranger ทั้งหมดที่มันขึ้นในหน้าจอเนี่ย คือเราก็จะได้รับรูบี้ฟรีอีก5รูบี้ซึ่ง ID นี้อ่ะผมได้ครบแล้วเห็นไหม มันก็จะได้5รูบี้ถ้ากดรับก็คือได้เลย แต่ผมเลือกที่จะไม่รับนะเพราะว่า ดองไปเรื่อยๆจนถึงช่วงหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมก็มาทำคลิปกดรับหลายๆ ID เลย แต่ต้องบอกก่อนว่า ผมไม่ได้ทำทุก ID นะคุณผู้ชมถ้าทำแบบจริงๆจังคือมีแค่ ID นี้ ID เดียว ก็สรุปคลิปนี้เลยนะผมก็คือการที่มาเปิดกาชา F ก็คือการหารูบี้เพิ่มดองรูบี้อะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชมคือ มันไม่ได้ทำง่าย ไม่ได้ทำยากเลยคุณผู้ชมถ้าเราแบบ ไปขอเลข ID เพื่อนเราเลข ID คนนู้นคนเนี้ยมาแอดแล้วเราก็ มาส่งค่า F อย่างเงี้ยมันรีทุกวันนะคุณผู้ชมคือเราสามารถส่งได้แบบไม่มีจำกัดเลยจนกว่า เราจะส่งครบโควต้าเพื่อนที่เรามี แล้วเราก็เอาไปสุ่มเพื่อมาทำโอเคนะผม ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะผมก็ถ้าใช้ ทุย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะ คือผมอาจจะพูดแบบติดๆขัดๆหรืออื่นๆยังไงก็คือ เพิ่งตื่นเลยนะคุณผู้ชมแบบกลับมาจากทำงานปุ๊บเผลอหลับแล้วก็มาอัดคลิปเลยโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ